คำสาป ตะเคียนทอง หมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำ มีต้นตะเคียนทองขนาดใหญ่ยืนต้น อยู่ริมตลิ่ง เป็นต้นตะเคียนทอง ที่เก่าแก่ มีอายุนับร้อยปี ชาวบ้านต่างเคารพบูชา เชื่อกันว่า วิญญาณนางตะเคียนสิงสถิตอยู่ วันหนึ่ง เด็กหนุ่ม ไปหาปลาที่แม่น้ำ ด้วยความซุกซน ปีนขึ้นไปบนต้นตะเคียน ทันใดนั้น กิ่งตะเคียนใหญ่ก็หัก ตกลงมา ศีรษะกระแทกกับก้อนหินเสียชีวิตคาที่ หลังจากนั้น ชาวบ้าน เริ่มเห็นเหตุการณ์แปลกๆ หลายคน เห็นเงาสีขาวโบกโบย อยู่บริเวณต้นตะเคียน บ้างก็ได้ยินเสียงร้องไห้คร่ำครวญ นางรำ หมอยาสมุนไพร ประจำบ้าน ฝันเห็นนางตะเคียน นางตะเคียนบอกว่า เด็กตายเพราะความประมาท นางไม่ได้ต้องการทำร้าย แต่ต้องการให้คนดูแลรักษาต้นตะเคียน นางรำประจำหมู่บ้าน บอกเรื่องนี้กับชาวบ้าน ชาวบ้านจึงช่วยกันสร้างศาล เจ้าแม่ตะเคียน ตั้งเครื่องเซ่นไหว้ สวดมนต์ขอขมา หลังจากนั้น เหตุการณ์แปลกๆก็ไม่เกิดขึ้นอีกเลย ชาวบ้าน ต่างเคารพนางตะเคียนมากขึ้น วันหนึ่ง หมอผีจากต่างถิ่น เดินทางมาที่หมู่บ้าน หมอผีคนนี้ประกาศว่า นางตะเคียนเป็นผีร้าย ต้องการวิญญาณคน เพื่อมาเซ่นไหว้บูชา ชาวบ้าน ต่างหวาดกลัว เชื่อคำพูด ของหมอผีคนนี้ หมอผีทำพิธีกรรมไล่ผี แต่ทว่าไม่สำเร็จ นางรำประจำหมู่บ้าน รู้ว่าหมอสมิงต้องการหลอกชาวบ้าน นางจึงเข้าต่อสู้กับหมอผีในที่สุด นางรำก็เอาชนะหมอผีได้ ชาวบ้านต่างรู้ความจริง รู้สึกผิดที่หลงเชื่อหมอผีคนนี้ ตั้งแต่นั้นมา ชาวบ้านก็ดูแลรักษาต้นตะเคียน สืบทอดความเชื่อ ศรัทธา และเคารพนางตะเคียนสืบไป ตำนานผีตะเคียน นางตะเคียนเป็นผี ตาย ความเชื่อของไทย เชื่อกันว่าวิญญาณของผู้หญิงที่ตายโหง มาสิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียน โดยเฉพาะต้นตะเคียนทอง ซึ่งเป็นไม้ใหญ่ที่มีสีเหลืองอร่าม เปลือกหนา เนื้อไม้ละเอียด นิยมนำมาเป็นเครื่องดนตรี เรือ และวัตถุมงคล เรื่องเล่าเกี่ยวกับนางตะเคียนมีหลากหลาย แต่ส่วนใหญ่จะกล่าวถึงหญิงสาวที่มีความสวยงาม แต่ถูกกระทำจนเสียชีวิต วิญญาณจึงสิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียน มีพลังอำนาจ และสามารถบันดาลโชคลาภ ความสำเร็จ ลักษณะของนางตะเคียนมักถูกเล่าขานกันว่า มีรูปร่างหน้าตาสะสวย ผมยาว ผิวขาว นุ่งห่มผ้าถุงสบาย บางครั้งก็ปรากฏตัวในชุดไทยโบราณ ความเชื่อเกี่ยวกับนางตะเคียน การขอหวย เชื่อกันว่านางตะเคียน ชอบเลขเด็ด ผู้คนจึงนิยมไปขอเลขเด็ดจากนางตะเคียน การบูชานางตะเคียน เพื่อขอโชคลาภ ความสำเร็จ ความรัก การแก้บน มีสิ่งที่ขอจากนางตะเคียนแล้วสำเร็จ มักจะนำเครื่องเซ่นไหว้ไปแก้บน เช่น ชุดไทย เครื่องประดับ น้ำหอม ดอกไม้ ข้อควรระวัง การลบหลู่ ไม่ควรลบหลู่ หรือพูดจาดูถูกนางตะเคียน การตัดต้นตะเคียน ควรควรทำพิธีขอขมาลาโทษก่อน การนำของจากต้นตะเคียน ไม่ควรนำของจากต้นตะเคียนมาใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต สถานที่ที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับนางตะเคียน วัดบางน้ำผึ้งในกรุงเทพมหานคร วัดมหาบุตรในกรุงเทพมหานคร วัดสว่างอารมณ์ นนทบุรี วัดจุฬามณี อยุธยา ภาพยนตร์และละครเกี่ยวกับนางตะเคียน นางตะเคียน ออกฉายเมื่อปี สองห้าสี่เจ็ด ผีเล่าเรื่อง ออกฉายเมื่อปี สองห้าห้าศูนย์ นางไม้ตะเคียน ออกสายออกฉายเมื่อปี สองห้าห้าเก้า เล่ลับสลับร่าง ออกฉายเมื่อปี สองห้าหกศูนย์ สรุป นางตะเคียนเป็นผีตามความเชื่อ ของไทยที่มีมานาน มีเรื่องเล่า ความเชื่อและสถานที่ ที่เกี่ยวข้องกับนางตะเคียนมากมาย สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรม ความศรัทธา และความกลัวของคนไทย ที่มีมาอย่างยาวนาน ขอบคุณครับ